สวัสดีครับ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมเพชรเดอะไดมอนด์คิงจากช่อง TDK Production อีกแล้วนะครับผมและตอนนี้เราก็อยู่ในเกม One Punch Man The Strongest นั่นเองครับผมและตอนนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ 588 กับ ID สายฟรีของผมนั่นเองครับช่วงนี้ก็หายหน้าหาตากันไปสักพักหนึ่งเลยครับผมพอดีช่วงนี้คือผมค่อนข้างวุ่นๆกับงานส่วนตัวธุระส่วนตัวสักนิดหนึ่งครับผมแล้วก็ตอนนี้คือผมเรียนอยู่ปีสุดท้ายด้วยปี 4ครับผมมันก็จะมีพวกงานนู่นงานนี่งานนั่นแล้วก็เดี๋ยวอีกสักพักก็จะมีฝึกงานมาอีกช่วงนี้ก็เลยวุ่นๆเลยไม่ค่อยได้ว่างได้มาอัดสักเท่าไหร่ครับผมแต่ก็นั่นแหละครับตอนนี้ก็พอมีเวลาว่างอยู่สักนิดหนึ่งครับผมซึ่งเวลาว่างตอนนี้ก็คือประมาณตี 3กว่าเลยผมถึงได้มาอัดแต่ก็ช่างมันนะครับผม ถ้าทุกคนลองสังเกตตรงมุมซ้ายบนคือตอนนี้พลังของผมขึ้นไปที่ 3,580,000 แล้วครับผมจากที่แล้วผมยังมีพลังอยู่ที่ 1,700,000 อยู่เลยครับผมซึ่งถ้าทุกคนสงสัยว่าทำไมพลังของผมมันถึงได้ก้าวกระโดดขนาดนี้ครับผมนี่ขนาดไม่ค่อยมีเวลามาเล่นด้วยเนี่ยคำตอบง่ายๆคือเพราะว่าผมเลเวล 75 แล้วนั่นเองครับผมซึ่งเอาจริงมันก็ 75 มาสักพักแหละเนี่ยจนตอนนี้ขึ้น 76 เนี่ยแล้วเลเวล 75 มาเกี่ยวอะไรกับพลังขึ้นเยอะเหรอเพราะว่าตอนเราขึ้นเลเวล 75 มันจะปลดล็อกโหมดหนึ่งโหมดที่ผมเรียกได้ว่าเป็นโหมดที่เพิ่มพลังให้ทีมเราเยอะมากที่สุดแล้วครับผมซึ่งโหมดนั้นก็คือโหมดที่มีชื่อว่ากลยุทธ์ตรงนี้เองครับผมก็เดี๋ยวผมพาไปดูเลยแล้วกันอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาโหมดกลยุทธ์ที่เพิ่งปลดล็อกมาตอนเลเวล 75 ผมซึ่งในโหมดกลยุทธ์ตรงนี้มันจะเป็นโหมดที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้กับทีมของเราให้เก่งขึ้นแบบก้าวกระโดดมากๆผมรวมถึงพลังก็จะขึ้นแบบก้าวกระโดดด้วยเช่นกันครับผมซึ่งการ์ดกลยุทธ์มันก็มีเยอะมากๆครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดดูก็ได้นี่ครับนี่คือจำนวนการ์ดกลยุทธ์ทั้งหมดที่ในเกมมันมีให้เราตอนนี้ครับผมซึ่ง เยอะโคตรครับผมกว่าจะเก็บหมดน่าจะใช้เวลาเป็นชาติได้เลยแต่ว่าในวิดีโอนี้ผมอาจจะไม่ได้มาลงลึกเกี่ยวกับ การ์ดพวกนี้ทั้งหมดนะเพราะว่าถ้าใช้พูดทั้งหมดนี้ผมว่าคลิปน่าจะยาวเป็นชั่วโมงเลยละถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะเอาเฉพาะการ์ดที่สำคัญสำคัญละกันครับผมซึ่งการ์ดสำคัญสำคัญที่ผมอยากให้ทุกคนรีบหาให้ได้เร็วที่สุดครับผมซึ่งถ้าใครขึ้นเลเวล75ปั๊บผมจะแนะนำว่าให้รีบหาการ์ดนี้ให้เร็วที่สุดครับผมใครหาได้ก่อนก็ถือว่าได้เปรียบเลยครับผมซึ่งการ์ดนั่นคือการ์ดอันนี้เลยครับผม นี่ครับการ์ดเลือดเย็นนะครับผมถ้าทุกคนสงสัยว่าการ์ดเลือดเย็นอันนี้มันช่วยอะไรในทีมของเราทำไมมันถึงสำคัญมากครับผมคำตอบง่ายมากครับผมก็คือตอนช่วงที่ผมอัพคลิปใหม่ๆประมาณเดือน2เดือนที่แล้วมั้งก็คือจะมีคนถามผมเข้ามาเยอะมากว่าผมทำยังไงให้ทีมของผมมี skill ไล่โจมตีได้ครับผมซึ่งสิ่งนั้นก็คือการ์ดกลยุทธ์อันนี้เลยครับผมแต่ว่าเราต้องหาครบ4ใบก่อนนะครับผมซึ่งอันนี้ผมก็มีอยู่แค่2ใบครับผม อีก2ใบก็คิดว่าน่าจะใช้เวลาหาอีกพอสมควรเลยครับผมแต่ก็ถ้าใครหาได้ก่อนก็จะถือว่าได้เปรียบมากครับผมเพราะฉะนั้นก็ไปรีบหาก่อนแล้วกันอันนี้ผมก็พยายามหาแหละก็หาได้แค่นี้เลยครับผมอาจจะต้องใช้เวลาอีกหน่อยแล้วก็แต่ละการ์ดคือมันก็จะมีระดับของมันอย่างในหน้านี้คือก็จะมีเป็นสีฟ้าสีม่วงใช่ไหมครับผม แล้วก็มันจะมีอีกอันหนึ่งคือเป็นสีส้มสีส้มผมมีไหมเอ่ยอย่างการ์ดที่เป็นการ์ดสีส้มครับผมซึ่งการ์ดแต่ละสีนี้มันจะแตกต่างกันที่ status ข้างล่างนี้ครับผมนี่ครับอย่างการ์ดสีส้มนี้มันจะบวกโจมตีทั้งหมด800ครับผมแล้วก็เพิ่มโจมตีแนวตั้งอีก800ส่วนถ้าเป็นการ์ดสีม่วงมันจะเป็นแค่400ครับผมแล้วก็สีฟ้าก็จะเป็นแค่200ครับผมซึ่งไอ้ status ข้างล่างตัวนี้คือเราสามารถอัปเกรดมันเพิ่มขึ้นไปได้อีกครับผมซึ่งวิธีการเพิ่มคือเราต้องมาที่อัพดาวตรงนี้ครับผมนี่ครับผมก็ให้เรามาเพิ่มการ์ดตัวนี้ครับผมเนี่ยถ้าเรามีการ์ดซ้ำปั๊บเราก็จะสามารถอัพดาวได้ครับผมเดี๋ยววันนี้ผมลองอัพดูเลยแล้วกัน อันนี้ก็ใส่ไป1ใบซึ่งตัวนี้ถ้าใครมีการ์ดซ้ำเยอะๆก็เอามาอัพดาวได้ครับผมอย่างนี้ผมมีอยู่1ใบงั้นก็อัปเกรดไปเลยครับผมเปิดไปพลังบวกมาอีก800ครับผมก็ถือว่าบวกเยอะอยู่นะ แล้วก็เดี๋ยวไหนๆก็อัพดาวแล้วผมมาอัพนี้ด้วยแล้วกันผมจำได้ว่าผมมีอยู่ นี่ไง2ใบ ก็เอาไปครับผม เปิดไปพลังบวกอีก 2,000 อันนี้คือ2ดาวเรียบร้อยอ๋อแล้วก็ถ้าทุกคนสังเกตดีๆครับผมถ้าเราใส่การ์ดครบเซตอย่างนี้เสร็จปั๊บมันจะมีตรงเป็นความสามารถพิเศษที่มันจะปลดล็อกให้เราตรงนี้ได้ครับผมอันนี้คือจะเป็นกรณีที่เราสามารถเปิดครบได้ทั้งหมด4ใบใส่ครบเซตแบบนี้ครับผม แล้วก็ถ้าเราอัพดาวครบ1ดาวครบทุกใบตรงนี้ก็จะเป็น1ดาวให้เราเช่นกันครับ แล้วก็ถ้าตอนนี้อัพเป็น2ดาวตรงนี้ก็จะเป็น2ดาวด้วยเช่นกันครับผมซึ่งแต่ละดาวก็จะเพิ่ม status ประมาณนี้นะครับผมก็ไปลองอ่านกันเองแล้วกันครับแล้วก็ถ้าทุกคนสังเกตดีๆคือในการ์ดกลยุทธ์ของแต่ละหมวดที่ผมใส่อยู่ตอนนี้มันเหมือนจะใส่มั่วใช่ไหมครับผมซึ่งจริงๆมันก็ใส่มั่วแหละแต่ว่ามันคือการมั่วแบบมีหลักการครับผม มีหลักการก็คือยังไงครับผมสมมติผมไปที่ฮีโร่แล้วกันครับผมนี่ครับถ้าทุกคนลองสังเกตการ์ดกลยุทธ์แต่ละใบคือมันจะมีไอ้เนี่ยเป็นกลมๆอย่างเงี้ยมีอยู่ทุกใบเลยครับผมซึ่งไอ้ตรงนี้มันคือสายของการ์ดนั้นนะครับผมซึ่งมันก็จะมีครบทุกอันเลยครับผมก็จะมีฮีโร่ปีศาจอาวุธต่อสู้เทคนิคพลังมีครบทุกใบเลยครับผมซึ่งอันนี้ถ้าเราใส่ครบใส่ตรงสายของสายนั้นๆจริงๆมันจะเพิ่มเป็น status พลังพิเศษให้เราครับผมซึ่งพลังตัวนั้นเราจะดูได้จากนี่ตรงนี้ตรงสายล่างตรงนี้ครับผมนี่ครับก็กดไปเลยอย่างนี้ผมอย่างนี้คือผมปลดล็อกได้แค่ช่องแรกครับผมซึ่งช่องแรกนี่คือเราต้องใส่ให้ตรงสายครบทั้งหมด6ใบครับผมอันนี้คือจะเป็นแค่สีฟ้าครับผมแล้วก็จะไล่ไปสีม่วงสีส้มอะไรก็ว่าไปครับผมอย่างนี้คือผมใส่เป็นการ์ดฮีโร่ครบ6ใบแล้วก็จะปลดล็อกตรงนี้ครับผม ซึ่งปลดล็อกตรงนี้มันจะเพิ่มเป็น HP ทั้งหมด 23,000ครับผมแล้วก็บวกป้องกันอีก 10,000ครับผมถ้าทุกคนสงสัยว่ามันเพิ่มขึ้นมาเยอะขนาดไหนครับผมมา เดี๋ยวผมลองทดสอบดูก็ได้ครับเอาเป็นสมมติผมลองถอดการ์ดที่แรกออกครับผมตอนนี้คือโบนัสผมก็หายไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมเพราะว่าผมมีแค่การ์ดฮีโร่ตัวนี้แค่5ใบครับผม ซึ่งตัวนี้มันก็จะไม่ปลดล็อกแต่ถ้าเราลองใส่กลับไปครับผมนี่อันนี้คือฮีโร่ใส่แทนที่ไปปั๊บพลังจะบวกขึ้นมาเป็น 38,000เลยผม ซึ่งก็ถือว่าเยอะมากๆครับผม แล้วมันก็จะยิ่งเพิ่มเยอะขึ้นไปครับผม ถ้าเราใส่เป็นสีม่วงครบ6ใบ สีส้ม6ใบ แล้วก็สุดท้ายคือสีส้ม8ใบครับผม แต่ว่าอันนี้จะหายากมากๆครับผม ซึ่งอันนี้ในแต่ละอันผมก็ใส่ตรงสายครบทุกอันไปที่เรียบร้อยแล้วครับผม ซึ่งก็อาจจะดูเหมือนใส่มั่วแหละ แต่ว่าเป็นการมั่วอย่างมีหลักการแล้วกันครับผม แล้วก็อย่างสุดท้ายครับผมที่มันช่วยเพิ่มพลังทีมของเราได้เยอะที่สุดแล้วครับผม ซึ่งสิ่งนั้นก็คือ กรอบนี่เองผม อย่างอันนี้คือถ้าทุกคนสังเกตคือมันจะมีเป็นเนี่ยมันจะดูเด่นออกมาเป็นพิเศษกว่าใครเพื่อนเลยครับผมนี่ครับ ซึ่งไอ้สีทองๆนี้นี่คือกรอบที่ผมใส่ให้การ์ดกลยุทธ์อันนี้นี่เองครับผม ซึ่งกรอบมันก็จะอยู่ตรงนี้ครับผมนี่ครับมาที่กรอบตรงนี้ครับ นี่ครับผม อันนี้คือกรอบทั้งหมดที่ผมมีอยู่ตอนนี้นะครับ ซึ่งแต่ละกรอบมันก็จะมีระดับของมันอีก อย่างเช่นอันนี้เป็นกรอบแค่1ขั้นครับผม อันนี้ก็2ขั้น แล้วก็อันนี้ก็จะหรูหราขึ้นมาหน่อยเป็น3ขั้น2ขั้น แล้วก็จะมีแบบแพงสุดครับผมนี่ครับ เป็นกรอบรูปล้ำค่าครับผม อันนี้คือระดับ2 ส่วนอันนี้คือระดับ3 อันนี้คือยิ่งขีดเยอะจะยิ่งบวกพลังเยอะมากครับผม ถ้าทุกคนไม่เชื่อว่ามันบวกพลังให้เยอะจริงๆครับผมมา เดี๋ยวผมลองใส่ทุกคนดูสักใบหนึ่งก็ได้ครับ ก็ให้เราไปที่กิจกรรมบ่อน้ำพุร้อนตรงนี้ครับ ซึ่งก็เป็นกิจกรรมที่เอาจริงมันก็ยังไม่หมดสักทีเลย <laughs> เนี่ยอย่างเหลือตั้ง6วันครับ แต่ก็ช่างมันครับผม แล้วก็มาที่ร้านบ่อน้ำพุตรงนี้ นี่ครับผม ผมสามารถซื้อกรอบรูปล้ำค่านี้ได้อีก1ใบครับผม ซึ่งใช้เหรียญทองนี้ทั้งหมด 30,000ครับผม ก็ซื้อไป ชิวๆครับผม เปิดไปได้มาแล้วครับผม กรอบรูปล้ำค่าระดับ3ครับผม ซึ่งกรอบนี้มันจะบวกเลือดให้เราทั้งหมด 18,000 เลยครับผม ซึ่งก็ถือว่าเยอะมากครับผม ไป เดี๋ยวลองไปใส่ดูแล้วกัน โอเค เราไปใส่ให้สายไหนดีวะ ผมว่าผมไปใส่ปีศาจแล้วกัน เพราะว่าในทีมผมปีศาจค่อนข้างเยอะเนี่ย ลองใส่ช่องแรกนี้แล้วกัน ไปที่กรอบครับผม แล้วก็นี่ครับ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ งั้นก็กด แทนเทไปเลยผม พลังโบอีก 100,000 ครับผม โอเค ตอนนี้พลังทีมผมขึ้นมาเป็น 3,700,000 ไปที่เรียบร้อยแล้วครับผม แล้วก็สิ่งสุดท้ายครับผมนั่นก็คือ การ์ดกลยุทธ์ผู้นี้มันหาได้จากไหนล่ะครับ คำตอบก็ง่ายมากครับผม นี่ครับ จะมีกล่องสุ่มกลยุทธ์ตรงนี้อยู่ครับผม ก็ให้เรากดเข้าไป นี่ครับผม คืออันนี้จะเป็นหน้าตาตู้สุ่มการ์ดกลยุทธ์ต่างๆครับผม ซึ่งมันจะใช้ไอ้ตัวสุ่มกลยุทธ์ตรงเนี้ยทั้งหมด 10 ใบทั่วไปเลยครับผม ซึ่งอันนี้ถ้าเราซื้อด้วยเพชรปกติ เราจะใช้เพชรทั้งหมด 150 เพชรต่อ 1 ใบครับผม ซึ่งก็เอาจริงก็แพงเอาเรื่องอยู่ละ แต่ว่าถ้าหากเราขึ้นเลเวล 75 มาใหม่ๆ มันจะปลดล็อกขึ้นมาอีก1โหมดครับผม ซึ่งก็เป็นอีก1โหมดสำคัญเช่นกันครับผม ซึ่งนั่นก็คือโหมดตรงนี้เองครับผม เอาจริงเพราะว่าโหมดนี้หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าเราเข้าได้ครับผม นี่ครับ มันคือโหมดนี้ครับผม ศึกดวลเกียรติยศตรงนี้ครับผม ก็กดเข้าไปเลยครับ นี่ครับผมมันจะเป็นหน้าตาโหมดประมาณนี้ก็แต่ว่าอันนี้คือ มันยังกดเล่นไม่ได้ครับผมเพราะว่ามันจะเปิดให้เราเล่นเฉพาะตอนเที่ยงถึงตอน4 ทุ่มครับผมแต่อันนี้ก็เลยมาไกลแล้วล่ะแต่ว่ารางวัลในโหมดนี้มันเป็นรางวัลที่เอาจริงคือค่อนข้างคุ้มมากครับผม ซึ่งในรางวัลก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับผมซึ่งเอาจริงเยอะใช้ได้ครับผมเป็นไอ้แผ่นทักษะแล้วก็ไอ้แผ่นนี้คือไอ้แผ่นนี้ก็สำคัญมากๆครับผมเพราะว่าแผ่นนี้มันคือเอาไว้อัพพวกอุปกรณ์แดงอะไรต่างๆครับผมแต่ว่าตอนนี้คือเรายังไม่ได้ใช้หรอกครับผมก็ยังอีกยาวนานครับแล้วก็มีพวกการ์ดอัพดาวมีเศษอุปกรณ์นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายครับผมแล้วก็หนึ่งในรางวัลนั้นมันก็จะมีนี่เลยครับผมนี่ครับมันคือตัวอัญเชิญเทคนิคอันนี้หรือพวกตัวอัญเชิญกลยุทธ์ตรงนี้แหละครับซึ่งอันนี้เราจะสามารถซื้อได้ทั้งหมด10ใบครับผมใช้ไอเหรียญตรงนี้ทั้งหมด300เหรียญต่อ1ใบครับผมซึ่งก็เท่ากับว่า10ใบเราใช้ทั้งหมด 3,000 เหรียญครับผมเอาจริงก็แป๊บเดียวก็น่าจะเก็บได้แล้วครับผมซึ่งอันนี้ผมก็เหมาไปหมดแล้วล่ะแล้วก็มันจะมีไอ้เนี่ยไอ้นี่เป็นเหมือนกล่องสุ่มครับผมเป็นสุ่มการ์ดกลยุทธ์สีม่วงแล้วก็จะมีกรอบรูปตรงนี้อีก2ใบครับผมเนี่ยอันนี้คือผมก็เหมามาหมดเรียบร้อยแล้วครับผมส่วนถ้าถามว่าไอ้โหมดนี้มันเล่นยังไงเดี๋ยวผมเอาไว้พูดคลิปหน้าแล้วกันครับผมเพราะว่าถ้าพูดตอนนี้คือมันก็ยังไม่มีภาพให้ดูครับผมเพราะว่ามันเลยเวลามาไกลแล้วล่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าค่อยพูดถึงแล้วกันครับโอเคพอเราสุ่มครบ10ใบปั๊บมันก็จะขึ้นเป็นพวกการ์ดกลยุทธ์แล้วก็พวก เหรียญนู้นนี่นั่นให้เราไปแลกของในต่อครับผมซึ่งไอ้ที่แลกของคือมันจะอยู่ตรงนี้ครับผมนี่ครับไอ้ร้านแรกตรงนี้ครับผมก็กดเข้าไป ซึ่งในร้านแรกตัวนี้มันก็จะมีให้เราแลกเยอะมากครับผมอย่างเนี่ยอย่างนี้คือมีกรอบให้เราแลก มีพวกการกลยุทธ์ต่างๆมีสุ่มอะไรนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายครับผมการที่เราจะแลกได้เราต้องใช้เหรียญกลยุทธ์ตรงนี้เนี่ยเองครับผมซึ่งเหรียญกลยุทธ์ตรงนี้คือเราจะได้จากการสุ่ม1ครั้งเราจะได้มา1เหรียญครับผมก็เท่ากับว่าเราสุ่ม10ครั้งเราก็จะได้ตรงนี้มา10เหรียญครับผมอันนี้คือจะเป็นหน้าที่สำคัญมากๆครับผมเพราะว่าตรงนี้เราสามารถรีได้ครับผมซึ่งอันนี้ผมจะแนะนำว่ามันจะมีครั้งให้เรารีฟรีอยู่ประมาณ ผมจำไม่ได้กี่ครั้งนะแต่ก็ให้เรารีฟรีให้หมดเลยครับผมให้เรารีหาพวกการ์ดที่เราต้องการครับผมอย่างเช่นพวกการ์ดไล่โจมตีพวกนี้ซึ่งเราจะสามารถรีหาตรงนี้ได้ค่อนข้างง่ายครับผมก็พยายามรีหาพยายาม กดแลกอะไรตรงนี้ให้หมดด้วยครับผมอันนี้ผมก็แลกไปหมดแล้วล่ะซึ่งพอเรารีตัวนี้เกินครั้งที่มันฟรีแล้วปั๊บมันจะลบตรงนี้ทั้งหมด5แต้มซึ่งมันคือแต้มตัวนี้ครับผมแต่ว่าอันนี้ผมจะไม่แนะนำให้กดครับผมเพราะว่าผมคิดว่าเอาแต้มตัวนี้ไปแลกกรอบตัวนี้ก็ค่อนข้างคุ้มกว่าครับผมอันนี้ก็แล้วแต่คนแล้วกันครับผมอันนี้คือสำหรับตัวผมนะผมจะเก็บไว้แลกพวกกรอบโดยเฉพาะครับผมเพราะอย่างน้อยคือมันบวกพลังให้เราอย่างแน่นอนครับผมอันนี้ก็จะเป็นโหมดคร่าวๆที่ทำให้พลังทีมผมขึ้นมาแบบก้าวกระโดดมากผมเนี่ยครับเผลอแป๊บเดียวพลังทีมผมขึ้นมาเป็น 3,700,000 ไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมซึ่งก็จากเปิดคลิปก็ประมาณ 3,500,000 ก็คือใส่กรอบมาเดียวพลังขึ้นมาแสนกว่าก็ถือว่าน่าตกใจเหมือนกันเลยแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปเลยครับผมก็คือ ช่วงนี้คือผมไม่ค่อยว่างสักเท่าไหร่ครับผมก็มีงานมีนู่นมีนี่มีธุระส่วนตัวค่อนข้างเยอะครับผมทำให้ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้มาอัดคลิปครับผมแต่ก็จะพยายามมาได้ทุกอาทิตย์จะใช้คำว่าพยายามแล้วกันนะครับผมพยายามมาให้ได้ทุกอาทิตย์แล้วกันนะครับผม โอเคแต่ก่อนที่เราจบคลิปนี้กันเหมือนว่ามันจะมีคนท้าสู้ผมมาอีกคนหนึ่งแล้วว่ะซึ่งเอาจริงคือผมก็ลืมแล้วล่ะเขาเป็นใครเดี๋ยวต้องไปไล่ดูอีกทีนึงแต่ที่ผมสงสัยคือทำไมเขาต้องอยากผมตีเขาออกช่องจังเลยว่าโอเคนี่ครับเจอแล้วครับผมอยู่คนแรกเลยนี่ครับเขามาท้าผมตีตั้งแต่วันที่15แล้วครับผมซึ่งวันที่ผมอัดตอนนี้มันคือวันที่19แล้วก็ผ่านมา4วันแล้วล่ะโอ้โหเดี๋ยวนะพลังทีมเขาอยู่แค่1,700,000เองเหรอ1,700,000มาท้าทีมพลังแบบ3,700,000อย่างผมเหรอ ถ้างั้นก็น่าจะกินนิ่มแล้วปะไปเดี๋ยวท้าสู้เขาสักนิดหนึ่งแล้วกันครับผมมา แต่ก็อาจจะจบไปนิดหนึ่งมั้งพลังเขาแค่1,700,000เองครับผม เพราะว่าไม่น่าชิวแล้ววะ <laughs> เบียร์ตอมิกก็ไม่บอกโอ้โหแล้วมีโกเกตสื่อด้วยโอ้โหเม็ดเจมขึ้นมาอย่างเยอะมาแต่ว่าเราสู้เย็บตากูไปเกียร์วินอันติไปหนึ่งที1,400,000สตันไป3ตัวกับผมตีตุบตับใส่อะตอมิกเข้าไปหนึ่งที แล้วก็บักซี่แบตเก้ากลับไป1,200,000ครับผมระเบิดเพี้ยขึ้นไปหนึ่งทีเตะตุบตับกันไปหนึ่งทีแล้วก็เตะตุบตับกันมาหนึ่งทีครับผมแล้วก็โจเซอันติบึ้มบัมบงเบงไปหนึ่งที460,000ไปหนึ่งทีแล้วก็ระเบิดเพี้ยไปหนึ่งทีเกมเป็นตีมาเตะ200,000เลยแรงจังอะ แล้วก็มากะทึบลงไปหนึ่งที160,000ครับผม แล้วก็ตกจิกธรรมดาไปหนึ่งที230,000ก็ถือว่าแรงอยู่หน้าแล้วก็อะตอมิกคิดซึมจากฝั่งตรงข้ามกลับมา3,300,000แรงจัง <laughs> แล้วก็โอ้โหโซนิกโดนกินไปอีก โอเคแล้วเข้าสู่เธอที่2ครับผมคายออกมาแล้วก็ อะตอมิกชึบฉับชึบ ฉับไปหนึ่งที4,500,000ตอนแรกคิดว่าจะกินเนียมแหละเพราะว่าไม่น่านิ่มแล้วล่ะโอเคเตะตุบตับกันไปหนึ่งที1,400,000ก็เตะตุบตับกันไปหนึ่งที เกากึบกลับไป1,500,000ระเบิดเพียขึ้นไปอีกหนึ่งทีครับผมเตะตุบตับกันไป เตะตุบตับกันมาที่600,000ต้องมาเกี่ยวเป็นฝั่งเขามันตีแรงกว่าฝั่งผมจังเลยว่าโอ้โหเตะมาอีก600,000ฝังสิเงากลับไปแล้วก็เปิดด้วยมากะทืบลงไปอีกทีหนึ่ง580,000นกยิงธรรมดาไปหนึ่งทีแล้วก็อะตอมิกตีธรรมดาไป แล้วก็ชนพุงธรรมดาไปหนึ่งทีโอเคเข้าสู่ turn ที่3แล้วครับผม โอ้โห ไม่4,900,000เตะไปหนึ่งที ผมว่าผมทนดูไม่ได้ว่ะเดี๋ยว เตะเสร็จขออนุญาตกดข้ามไปกันครับผม ผมไม่อยากดูภาพทีมของผมโดนกระทืบต่อหน้าอย่างนี้ครับผม แมวละนี่ครับพ่ายแพ้ไป โอ้ยนี่แหละครับผมพลังรวมมันไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างครับผม ขอแค่ว่าเรามีตัว UR เราก็สู้ทีมพลังเยอะๆได้สบายครับผม อย่างเช่นที่ผมเป็นตัวอย่างนี่แหละโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราต้องพิมพ์บอกเขาเหมือนเดิมครับผมมา ตีให้แล้วนะครับ รอดูคลิปที่ ผม โดน กระทืบได้เลยครับ ร้องไห้ไปเลย โอเคส่งไปหนึ่งทีตอนตี 3กว่ามันเขาจะมาอ่านอยู่เนาะโอเคก็โอ้โหเดี๋ยวทำไมตรงนี้คนเยอะจังเลย ไปตรงนี้ดีกว่าคนน้อยๆดีโอเคก็ตามนั้นเลยครับผมตอนนี้ทีมเราอาจจะยังไม่เก่งมากครับผมถึงแม้พลังเราจะเยอะแต่ว่าเราก็ยังสู้ใครไม่ได้อยู่ดีครับผมแต่ว่าทีมเราจะได้เฉิดฉายอย่างแน่นอนครับผมถ้าผมมีกลยุทธ์ไล่โจมตีและก็มี King UR ที่จะมาในเดือนหน้านี้ครับผมซึ่งเอาจริงตอนนี้คือผมอยากแบบนั่ง time machine ไปอนาคตผมว่าผมอยากสุ่ม King UR มากครับผมตอนนี้ก็คือตอนนี้คือทีมผมสู้ใครไม่ได้เลยครับผมแต่ถ้ามี King มาผมคิดว่าก็น่าจะพอมีจุดยืนอยู่นิดหนึ่งก็ยังดีครับผมนั่นแหละแต่ก็ทำไงได้ครับผมเราก็ต้องรออยู่ดีครับซึ่งก็รออีกประมาณเกือบเดือนแล้วกว่าจะมาครับผมแต่ก็ถ้ามาเมื่อไหร่ปั๊บผมก็พร้อมจะจัดเต็มอย่างแน่นอนครับผมโอเคถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกด Like กด Share กด Subscribe กับช่อง TDKmiyarb กันเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกัน